ครับก็ตามที่ผมได้ลงคลิปไปก่อนหน้านี้ครับ สำหรับปัญหาของเครื่อง2จังหวะครับที่ ทำทุกอย่างแล้วครับไม่ว่าจะเป็น ขวานเสื้อเปลี่ยนลูกแหวนครับ ซ่อมคาบูครับ เปลี่ยนซีลจานไฟครับแต่ว่าเครื่องก็ยังไม่ติดครับ คือ ถ้าทำแบบนี้แล้วก็ลองถ้าเรา เอามือปิดปาก คาบูดูครับแล้วก็ลองสตาร์ทดูครับ จะมีแค่ครับน้ำมันครับที่พ่นออกมาครับแต่ว่าจะไม่มีแรงดูด ที่ปากคาบูเลยครับ นี่ครับสาเหตุครับก็คือ ซีลข้อด้านขวาครับ นี่ครับตัวนี้ครับเป็น ที่เห็น รอยที่บอลใหม่ๆ ก็ใส่ใหม่จริงๆครับแต่ว่าช่างคนก่อนไม่รู้ว่าไปซ่อมที่ไหนครับ ไม่ได้เปลี่ยนซีลครับแต่ว่า ก็อัด กาวทีบอลลงไปครับ นี่ครับเป็นตัวนี้เป็นยามาฮ่าครับ ยามาฮ่า เป็นเมทซูเปอร์ครับ นี่จะเป็นบูทครับบูทแล้วก็ นี่เป็น O-ring ครับ O-ring ที่ ใส่เข้าไปก่อนครับเหมือนกับเป็นตัวกัน อีกตัวหนึ่งครับ ถ้า เฉพาะบูทครับถึงจะพอดีจริงๆนะครับแต่ว่า ก็อาจจะมีน้ำมันหรืออะไร รั่วเข้าไปห้องข้อเวียงได้ครับ ตัวนี้เป็นสปรินเตอร์ครับที่ผมลงคลิป ประกอบลูกแหวนไปในคลิปก่อนนะครับก็อาการเหมือนเดียวกันครับ แล้วก็ ช่างก็ ใช้ทีบอลอัดและโดยใช้ซีลตัวเดิมครับ นี่ครับด้านในแข็งหมดแล้วครับ แต่ว่าบูทของสปรินเตอร์จะมี O-ring อยู่ด้านในครับแบบนี้ครับ นี่ครับก็คือถ้าว่า ซีลรั่วครับไม่ว่าจานไฟหรือ ซีลข้อด้านขวาหรือด้านซ้ายครับพูดง่ายครับ ถ้ารั่วเพียงนิดเดียวครับ แรงดูด เอางี้ครับผมจะอธิบายครับก็คือว่าเวลาลูกสูบเลื่อนขึ้นนะครับ ลีดวาล์วก็จะเปิดครับ แล้วก็จะมีแรงดูด มาถึงตัวคาบูครับก็จะดูด ID ครับลงไปเก็บที่ห้องเฝ้าข้อเวียงครับ ซึ่งถ้ารั่วครับไม่ว่าเป็นซีลข้อด้านซ้ายหรือด้านขวาครับ ก็แรงดูดก็จะไม่มีครับ แรงดูดก็ต้องผ่านด่านคืออีกด่านหนึ่งก็คือรีดวาล์วครับ ในขณะที่ลูกสูบเลื่อนขึ้นครับรีดวาล์วก็จะเปิดครับแรงดูดก็จะ นี่ครับซีลครับเป็นเบอร์32448ครับ ทั้งสปรินเตอร์แล้วก็ เมทซูเปอร์ครับใช้ตัวเดียวกันครับ นะครับต่อครับคือ ถ้าลูกสูบเลื่อนขึ้นนะครับ แรงดูด ในห้องเพลาข้อเหวี่ยงครับก็จะดูดผ่านรีดวาล์วรีดวาล์วก็จะเปิดครับ รีดวาล์วเปิดแล้วก็จะดูด ไอดีคือน้ำมันผสมกับอากาศครับจากคาบูลงไปครับไปเก็บไว้ที่ห้องเพลาข้อเหวี่ยงครับ ครับถ้า ลูกสูบเลื่อนขึ้น แล้วมีเกิดการระเบิดขึ้นครับ ลูกสูบเลื่อนลงนะครับ รีดวาล์วก็จะปิดครับแล้วก็จะดันน้ำมันจากห้องเพลาข้อเหวี่ยง ผ่านพอร์ตไอดีขึ้นไปห้องเผาไหม้ครับที่หัวลูกสูบ ก็จะวนกันแบบนี้ครับ ถ้ารั่วครับ ด้านในครับห้องเพลาข้อเหวี่ยงครับจะไม่เป็นสุญญากาศครับ ทั้งแรงดูดและแรงอัดก็จะ คล้ายๆจะเบาลงครับ ก็จะไม่สามารถที่จะ ดูดน้ำมันจากคาบูลงไปได้ครับก็จะสังเกตได้ถ้าเราสตาร์ทเครื่องครับ แล้วก็เอามือปิดปากคาบูดูครับ ถ้ามีแต่น้ำมันพ่นออกมาครับแต่ว่าไม่มีแรงดูด ที่ มือจะต้องรู้สึกว่ามีแรงดูดครับเครื่องถึงจะติด แต่ว่าทั้งสองคันนี้ครับ ซ่อมภายนอกเรียบร้อยแล้วครับแต่ว่า เอามือปิดปากคาบูมีแต่น้ำมันพ่นออกมาครับแต่ว่าไม่มีแรงดูด ถ้าแบบนี้ไม่ติดนะครับ นี่ครับก็ใส่เรียบร้อยครับก็จะใส่ยากหน่อยครับจะต้อง ถ้าเอามือกดจะไม่เข้านะครับซีลตัวนี้ครับจะต้องใช้ ตอกครับการตอกเข้าครับ นะครับก็ใส่ซีลครับแล้วก็ใส่บูท หลังจากนั้นก็ประกอบพวกชุดคลัตช์ชุดอะไรเข้าไปได้เลยครับ ก็จะแน่นแน่นทั้งบูทเพราะผมเปลี่ยนโอริงตัวใหม่ครับก็จะแน่นหน่อยครับ ก็ไม่มีปัญหาครับใช้ท่อใช้อะไรก็ได้ก็ต่อเข้าไปครับ นี่ครับก็ประกอบเรียบร้อยครับ เหลือ ชุดคลัตช์อีกชุดหนึ่งครับ นี่ครับก็ขยับไม่มีปัญหาครับ นี่เป็นอีกด้านนะครับเป็น ซีลข้อด้านซ้ายหรือซีลจานไฟครับก็เอามาให้ดูครับผมประกอบไปก่อนแล้วครับ นี่ครับ ของรถสปีดเตอร์ RC110 ตัวนี้ครับค่อนข้างจะใส่ค่อนข้างจะง่ายครับแต่ว่า บางทีก็ออกง่ายเหมือนกันนะครับ บางทีใส่เข้าไปก็ชอบหลุดเหมือนกันครับต้องดูด้วยครับ เนี่ยครับซีลใหม่ครับแต่ว่ากดเข้าไปค่อนข้างง่าย ก็เรียบร้อยครับ นี่ครับปิดมือปิดได้เลยครับถ้ามีทั้งน้ำมันแล้วก็มีแรงดูด ที่โดนมือเรามีแรงดูดครับก็ แสดงว่าใช้งานได้ไม่มีปัญหาครับ ครับก็ เรียบร้อยครับก็ติดปัญหาที่ ซีลตัวเดียวครับ คือห้องเพลาข้อเหวี่ยง มีซีลรั่วตรงนี้ครับ คือซีลก็แข็งกระด้างไปหมดนะครับแต่ว่ายังช่างคนก่อนก็ยัง เหมือนกับใส่เข้าไปใหม่โดยการใช้ ทีบอลครับอัดเข้าไปครับ มันไม่ได้รั่วด้านข้างครับแต่ว่ารั่วด้านในครับ เพราะว่าด้านในก็แข็งกระด้างก็ไม่สามารถที่จะ กันน้ำมันหรือกัน อากาศภายในออกมาได้ครับ นี่ครับก็ หลังจากที่ เคลียร์ในเรื่องของสปรินเตอร์เรียบร้อยครับก็จะ จัดการกับ เมดไอซูเปอร์คันนี้ต่อไปครับ ก็อาการเดียวกันครับ สาเหตุการเสียก็มาจากตัวเดียวกันครับที่สตาร์ทไม่ติดครับ เนี่ยครับค่อนข้างจะ เลอะเทอะมากครับคันนี้ครับ ครับก็ เป็นในตระกูล Y100 ครับ อะไรก็จะใช้กันพวกเมด Y100 ครับเมดตองหนึ่งเมดอัลฟาครับ เมดซูเปอร์ ก็จะใช้เครื่องเดียวกันครับก็อาจจะมี บางอย่างที่แตกต่างกันไปบ้างครับ แต่หลักๆแล้วอะไรก็จะใช้ตัวเดียวกัน ได้เกือบทั้งหมดครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ